เหนื่อยกว่าจับปูใส่กระด้งก็จับเสือน้อยมาหาเนี่ยแหละค่ะ มีคนคิดถึงเสือน้อย เอ๊ะ ติดยัง อย่าเลียเสือน้อย ฮึ ไฮ แหม คนแรกมาไวเชียวนะ คุณเดที่นอน ดีครับ เสือน้อยเซฮายครับ เสือน้อย มา สวัสดีค่ะ เพิ่งกลับมาจากอัดเทปรายการซานฝ่า ฝนตกรถติดน้ำท่วมมาเรียบร้อยแล้ว เห็นวันนี้แฟนๆบ่นว่าอยากเจอหน้าเสือน้อยไม่เจอนานแล้ว จะถ่ายรูปไปให้มันดูก็บ่นกันว่าแบบเออเสือน้อยหน้าเดียวอะไรอย่างงี้จริงๆเสือน้อยน่ารัก แต่ว่าอาจจะ อาจจะไม่ได้น่ารักกับทุกคนไง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เสือน้อย เสือน้อยมาเต้นโชว์ดีกว่า ทำไงดีอะ อึ๊บ เร็ว ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนอสนใจ ใส่น้ำแรงไหล เร็วเสือน้อยใส่น้ำแรงไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืน ส่งจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยอืม แมวตัวใหญ่มากเลย เสือน้อยครับ น้อยเสือน้อย ให้ดูเสือน้อยใส่ปลอกคอลายเสือด้วย มีใครซื้อมาให้เสือน้อยครับเสือน้อยใส่แล้วนะครับ เสือน้อยใส่ปลอกคอใหม่ของพี่แล้วนะครับ อืดบาย ขนติดเต็มตัวเดินหนีไปนู่นอีก เร็ว เฮ้ ฮัลโหล it's me เมียวเมียว เมียว ส่งเสือน้อย ไปนอนที่มันดีกว่า ฮะ ท่านมีคนถามว่าฝนทานข้าวหรือยังยังค่ะ ขนเสือน้อยติดจอ เป่าก่อน เฮ้ยขนตาหลุด วันนี้แต่งหน้า วันนี้แต่งหน้าแน่นเพราะว่าไปถ่ายรายการมาค่ะ รายการ Sun Report สน้อย สน้อยไม่สนใจ โอ้โหสน้อยติดจอ มีคนถามว่า เอ่อ สีผมอะไรยังไง คืออย่างนี้ เพิ่งไปแบบเห็น เห็นใครหลายๆคนรีทวีตไอรีนใช่ไหม Red Velvet แล้วเราก็เห็นสีผมเขามีช่วงหนึ่งเป็นแบบชมพูทั้งแถบเลย แล้วข้างบนก็ สีอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลย อยากทำ แต่ก็กลัวว่าชมพูชมพูทั้งหัวหรือว่าอะไรเงี้ยจะมากไปก็เลยฟอกแค่ครึ่งล่าง แล้วก็แบบเหมือนไฮไลท์ชมพูค่ะ มันก็เลยจะมีความ ชมพูทอง ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพอสระมันก็จะลอกเป็นพาสเทลกว่านี้ แต่ความพีคคือเมื่อเช้าใส่เสื้อสีขาว ระหว่างแต่งหน้าอยู่ รู้ตัวอีกที ก็สีติดตรงนี้ เพราะว่าผมเปียกอาบน้ำมา ก็สีลอกติดเสื้อ เออเผลอๆน่าจะได้ซื้อเสื้อใหม่ เพราะว่ามันน่าจะติดแล้วติดเลยค่ะ สน้อยเหรอ สน้อยได้ยินเสียงถุงก๊อบแก๊บแล้วทำหน้าตื่นเต้น นึกว่ามีอาหารมาให้ สน้อยครับ ไฮ น้อย อ้วน ว้าย ว้าย หงุดหงิดไม่ได้นะ เราทำหน้าหงุดหงิด หงิด บอกว่าอย่ายุ่งไงฮะ นี่ private time เข้าใจไหม private time เข้าใจไหม ไม่ยุ่งก็ได้ น้อยแกล้ง น้องบอมแบม Happy Birthday ค่ะ <laughs> ยังจะตามมาหลอนถามว่าใครฆ่านานะ คือตอนนี้มีคนพยายามเกลี้ยกล่อมให้บอกมากว่าใครฆ่านานะ แบบ เพื่อนทักมาบอกว่า คืออย่างนี้เพื่อนมีปัญหา เนื่องจากว่า รุ่นพี่เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยต้องการจะรู้ว่าใครฆ่านานะให้เป็นการ ทำงานทำการ เราก็บอกว่า ฉันบอกไม่ได้ เออ ไม่ต้องเอาความ <laughs> ความ ความเห็นใจมาหลอกล่ออะไรเงี้ย <laughs> สน้อยเบี่ยงเนาะ ไม่ได้รังแกสน้อย ใครว่าฝนรังแกสน้อย มีคนถามว่าซักเสื้อไม่ออกเหรอ ใช่ ซักเสื้อไม่ออก ผมติด ผมสีลอก มีคนบอกให้ฝนเต้น พี พี เอ พี ไม่เอาอ่ะ ฝนยังดูพี่แพตตี้อยู่เลย พี่แพทน่ารัก มีคนถามว่าซอน อี พี ไหน เราดูเราดู ค่อยๆลุ้นจะได้ตื่นเต้นเนาะ มีคนบอกว่านันนะยังไม่ตายแน่ๆเลย ก็ไม่รู้สินะ น้องเดียสู้ๆค่ะหนังสือสอบสน้อยกี่ขวบสน้อยเกิดสองพันสิบสาม เอ้ยสองพันสาม ตอนนี้เหรอ ปีนี้เท่าไหร่สองพันสิบหก สิบสิบสามปีแล้ว สีผมนี่คืออะไร คือความชอบส่วนตัว เอาล่ะ ไปแล้วเพิ่งกลับบ้านมา มีคนอยากเจอเสือน้อยก็เลย พาเสือน้อยมาเจอ แต่ว่าตอนนี้ต้องกลับไปทำธุระต่อนะคะ บายบายด้วยผมสีสีสี เนี่ย I have a pen I have an apple <laughs> อยากให้มันแบบ react ได้อะไม่อยากคุยคนเดียว แบบน่าจะมีเสียงหรือว่า เปิดเพลงจากฝั่งนู้นได้ ไม่ได้ ไม่เอาก็ได้ มีคนถามว่าพี่ฝนกับท็อปแท็บนี่ยังไง ก็เมื่อกี้จัดรายการด้วยกันก็เลยแวะไปส่งท็อปแท็บมา มีคนบอกว่าเดี๋ยวซื้อช้อนให้นะซอน ไม่ต้องใช้ช้อนแล้วระดับนี้เธอเอ้ย It's time to go จะพันแล้วเหรอ ก็ร้อยกว่าคนเร็วมากเลยเนาะ นี่เราไลฟ์กี่นาทีละ ใครเป็นคนตั้งชื่อเสือน้อยคะ ฝนเอง เพราะว่าเสือน้อยลายเสือไง ตอนเด็กๆอะตัวแค่แบบแค่มืออะหมายถึงว่าตัวมันอะใหญ่แค่มือฝน แล้วก็มือใหญ่มากเสือน้อยเป็นแมวเท้าใหญ่ แต่เหมือนจากนั้นก็ไม่ใหญ่ขึ้นอีกเลย จนเวลานี้ฮ่าสปัญญาเสือน้อย เมียว เมียวเสือน้อย นั่งเป็นสิงโตเลยพ่อคุณ คุยคนเดียวแมวไม่คุยด้วย เอ่อวันอังคารนี้ไปเกาหลีนะคะ ไปกับคุณแม่เผื่อใครเห็นอีกทีโผล่เกาหลีจะงงไปเที่ยวกันสองคน พอดีปิดกองสองกองคือ Hate Love กับยูปรินก็เพิ่งจะมีเวลาช่วงนี้ ก็กะว่าจะไปเที่ยวหน่อย เดี๋ยวมีเรื่องใหม่แล้วก็จะอดไปเที่ยวอีก อย่าลืมดู Hate Love นะคะ ทุกวันเสาร์ส่วนยูปรินตอนคีรันที่ฝนเล่นกับไว้มาธันวา ก็จบ Hate Love ก็พักแป๊บนึงแล้วก็ไปดูยูปรินกันต่อเนาะซอนสีผมนี้อะไรโดนใจ สาวเกาหลีโดนใจฮะ เสือน้อยเป็นแมวพันธุ์อะไรคะเสือน้อยเป็นแมวพันทางฝนไม่ได้ซื้อฝนขอเขามา คือ คือตอนนั้นอะอยากได้แมว แล้วทีนี้มีแมวมาติดที่ท่อน้ำบ้าน คุณอา แต่ว่าอาม่าเอาไปเลี้ยงฝนก็อยากได้แมวมากก็เลย แม่เหมือนแบบ คุณแม่ ไปกินข้าวที่ร้านอาหารร้านเนื้อก็เห็นเสือน้อยวิ่งเล่นอยู่กับพี่น้อง พี่น้องมันมีลายวิสกัส แล้วก็แม่มันสีขาวมั้ง หรือแม่มันสีเหลืองก็ไม่รู้ แม่ก็ถามว่าเอาอะไร เอาสีวิสกัสหรือว่า สีเหลือง ก็เลยว่า เอาแมวเหลืองมาเหมือนกาฟิล กลับบ้านมาก็นึกว่าแม่หลอกเพราะแม่ใส่ถุงพลาสติก เป็นถุงพลาสติกแบบสี่เหลี่ยมๆอะ เอ สี่ คุณคุณก็แบบเบามาก ไม่รู้สึกว่ามีแมว แมวเนี่ยอยู่ในนี้ก็เปิดมาเจอลูกแมว ตัวแบบแค่เนี้ยอยู่ในถุงพลาสติก จากนั้นก็เลี้ยงมาจนตอนนี้เข้าถุงพลาสติกไม่ได้แล้วค่ะ อืม เป็นประวัติของเสือน้อย ป่านนี้เพื่อนๆก็คงจะวิ่งอยู่ที่ร้านอาหาร แต่ว่าเสือน้อยก็ <laughs> โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวอยู่บ้านฝน แต่ฝนเลี้ยงดีนะ น้อยๆเนาะแมวเสือน้อย แมวเมิน ใครฆ่านานะ ไม่บอกหรอก เขาถามว่าทำไมเบลงอนพี่ฝน ก็ฝนเลือกเหนือไง เบลก็เลยงอน กวนกวนกวนพี่เล่น ใครฆ่านะสวัสดีจ้าพี่วัน เดี๋ยวฉันจะกลับไปคุยกับเธอแล้ว โอเคนะ ที่โน่นฝนตกไหม ที่บ้านฝนฝนตกหยุดไปแล้ว สีผมนี้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปนะ ข้างบนฝนก็ทำ เป็นแบบจริงๆมันจะ ติดเทาๆเขียวๆนิดนึง พาสาวไปเกาหลี ไม่ได้ค่ะ สายการบินไม่รับแมวขึ้น พี่ฝนชอบไทยอนเหรอ ใช่ ไหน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 ซื้อสติกเกอร์ซอนแล้ว ขอบคุณครับ <laughs> เสือน้อยมอง สงสัยยังไม่ได้ให้ข้าว โอเค โอเค เสือน้อย ไปง้อเบลเลย ไม่ เบลยังไม่ง้อเราเลย ทำชมพูทั้งหัว โอ้ ทำไม่ไหวอะ แค่นี้ผมก็แบบยิ่งกว่าไม้กวาดแล้วอะ แปรงแบบ แปรงแต่งหน้าแล้วขนนุ่มกว่าผมฝนเรา เอ้ย แปรงแต่งหน้าฝน นุ่มกว่าผมฝนอีก นี่ไงทำผม เจ้าอาม กินข้าวหรือยัง ยังครับ จะดูรอสั่งในคิรัน ขอบคุณครับ ไปเกาหลี <laughs> มีคนฝากถ่ายรูปพักโบ ยองปะพักโบยอง ดีครับซอน ดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วหิวข้าวทั้งคนทั้งแมวเลย บ๊ายบาย see ya บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย